เอาจริงๆนะฟิล์มกันรอยกันอะไรได้บ้าง สวัสดีครับผม Bank novel นะครับวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลดีๆอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับฟิล์มกันรอยนะครับ นะก็ เป็นคำถามนะครับลูกค้า ก็จะมีข้อสงสัยมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรครอบจักรวาลว่าเฮ้ยมันกันอะไรได้บ้างนะครับผมตัวผมเองเนี่ยถ้าใครได้เคยคุยกับผมนะผมจะไม่บอกว่าโอ้โหมันกันได้ทุกอย่าง ซึ่งมันไม่จริง นะฮะซึ่งมันอาจจะไม่ได้ซะทุกอย่างทีเดียวแต่ช่วยเรื่องของการเกิดรอยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นะผมเนี่ยเคยเจอนะฮะ บางคนเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยคุณกล้ารับประกันไหมว่าถ้ามีคนเอารถมาเอาอะไรมาขูดรถผมเนี่ยแล้วฟิล์มมันจะกันได้ 100% เฮ้ยผมพูดตรงๆนะผมจะไปกล้ารับประกันยังไง 100% ถูกไหมอันดับแรกเลยผมเนี่ยไม่รู้หรอกเขาเอาอะไรมาขูด ถ้าเอามีดมาขูดมันเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นพวกกุญแจหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าขูดแล้วลากผ่านอย่างเงี้ยมันไม่เข้าหรอกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า เกิดความแค้นขึ้นมาไปขูดซ้ำที่เดิมขูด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 อย่างนั้นมันเข้าอยู่แล้วล่ะนะฮะ อันนี้ผมก็เลย จะระวังเรื่องของการตอบลูกค้านิดนึงนะครับว่า ฟิล์มเนี่ยมันกันอะไรได้มากแค่ไหนนะครับคือฟิล์มเนี่ย นะฮะ ไม่ใช่โลกกัปตันอเมริกานะที่จะแบบว่า กันได้แบบทุกอย่างขนาดนั้นนะครับผมฟิล์มก็คือมีหน้าที่ช่วยกันเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับหรือสะเก็ดหินในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดรอยไม่ได้หน้าฟิล์มมันจะเสียหายไม่ได้เสียหายได้นะครับครับผมจะยกตัวอย่างนะครับฟิล์มเนี่ยช่วยเรื่องของการกันนะครับการเฉี่ยวชนได้นะครับผมตามภาพที่ขึ้นนะครับก็จะเป็น รถนะครับที่ติดตั้งฟิล์มกันรอยแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับไปเฉี่ยวกันนะครับ ก็ไม่เข้าถึงสีรถนะแต่หน้าฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นรอยขาดๆหน่อยนะครับรอยถลอกนะฮะ ก็มีหลายเคสนะครับที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็มีตัวฟิล์มเนี่ยไปช่วยกันช่วยรองรับเอาไว้ก็จะช่วยให้สีชั้นในรถเนี่ยไม่เป็นรอยได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดรอยไม่ได้หน้าฟิล์มมันจะเสียหายไม่ได้เสียหายได้นะครับหน้าฟิล์มเนี่ย นะเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นนะครับมลภาวะอ่ะนี่ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าฟิล์มเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเป็นรอยเป็นคราบขี้นกอ้าวทีเนี้ยผมก็ต้องแจ้งก่อนว่าตัวฟิล์มนะครับถ้าเพิ่งโดนขี้นกมาไม่นานเนี่ยมันล้างออกใช่ไหมมันก็หายแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทิ้งไว้นานๆอย่างเงี้ยทิ้งไว้นานๆจอดตากแดดไว้หลายๆวันจนคือ ขี้นกเนี่ยมันเจอแดดเนี่ยมันก็จะมีกรดข้างในด้วยมันก็จะกัดไปเรื่อยๆคือเอาเป็นว่าถ้ามันเพิ่งโดนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าคุณทิ้งไว้นานๆหลายๆวันหลายๆคืนโดนแดดนานๆนานๆเนี่ย หน้าฟิล์มมันก็เสียหายได้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ หน้าฟิล์มเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะมีรอยคราบเลอะได้เอาเป็นว่าฟิล์มมันก็คือวัสดุอย่างหนึ่งอ่ะมันสามารถเลอะได้นะครับแต่หน้าที่หลักๆของเขานะครับก็คือการปกป้องนะครับสีรถชั้นในนะเมื่อลอกออกเนี่ยผิวรถด้านในมันก็ไม่เป็นไร นะครับผมจะไม่พูด overclaim นะว่าฟิล์มเนี่ยเฮ้ย กันสมมุตินะ กันขี้นก 100% ไม่เป็นรอยเฮ้ย ผมไม่พูดอย่างนั้นนะเพราะอะไรไหม ไอ้กันไม่ทะลุถึงสีชั้นในอันเนี้ยใช่แต่หน้าฟิล์มจะไม่เป็นรอยด่างไม่อะไรเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าโดนมากี่วันนะครับดูแลรถยังไงนะถ้าเพิ่งโดนมันเช็ดออกอยู่แล้วนะครับไม่ได้ ยากอะไรแต่อย่างที่ผมบอกถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับหน้าฟิล์มก็มีโอกาสที่จะเป็นรอยได้นะครับผม